อาจมีวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ ให้เราเจอสายฝนกระหน่ำไม่มีดวงตะวัน คอยส่องให้เดินตามแล้วฝนยังทำให้เราเปียกปอน และบางคืนที่ฟ้าไม่มีดาว ปล่อยให้เรา เงียบเหงาเดียวดาย เมื่อสิ่งที่มองเห็น มันกลับไม่เป็นไปไม่เหมือนที่เคยต้องการและอยากจะเจอ ยิ่งเราร้อนรน ก็ยิ่งร้อนใจ กับอะไรที่ผ่านเข้ามา เปิดใจออกไปหา โลกกว้างใหญ่ อย่าให้ใจต้องจมกับมุมที่หม่นหมองเปิดใจและเรียนรู้ที่จะมอง สุขทุกข์ใดตัวเราเท่านั้นที่เลือกเอง เมื่อเวลาที่ฝน นั้นโปรยปราย ก็จะมี ต้นไม้เติบใหญ่ ให้เราได้เอนนอนคลายเหนื่อยใต้ร่มใบต้นไม้ก็มีที่มาจากฝน อาจจะมีฝันร้ายในบางคราว อาจจะมีเงาเงาบางที แต่ในความโชคร้าย ด้านหนึ่งก็คือดีก็แล้วแต่ใครจะมองไปที่มุมไหน ยิ่งเราร้อนรน ก็ยิ่งร้อนใจ
สังคมไทยในปัจจุบัน
กับอะไรที่ผ่านเข้า
ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างจากสังคมเกษตรกรรม ไปสู่สังคมเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม ส่งผลกระทบต่อสถาบันต่างๆอย่างรุนแรง โดยเฉพาะสถาบันครอบครัว และสถาบันการศึกษา การดิ้นรนในการประกอบอาชีพในครอบครัว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ ลูก ครู นักเรียนลดน้อยลง กลายเป็นครอบครัวที่ต่างคนต่างอยู่ ก้าวร้าว เห็นแก่ตัว โดยเฉพาะเด็ก และเยาวชนหรือวัยรุ่นส่วนใหญ่ จะหันหน้าเข้าหาเพื่อน เสพยาเสพติด ชู้สาว และอบายมุขต่าง ซึ่งมีแนวโน้ม ก่ออาชญากรรมปล้นฆ่าหรือโทรมหญิงอยู่ทุกวันนี้ โรงเรียนวัฒนครได้เล็งเห็นความสำคัญและปัญหาเหล่านี้ จึงได้จัดโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยได้นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 330 คน เข้ารับการอบรม ระหว่างวันที่ 3-5 มิถุนายน 2553 ณ วัดบางนาใน ตำบลหนองแวง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งทางเรียนต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดบางนาใน เป็นอย่างสูงที่ได้ให้โรงเรียนได้ใช้สถานที่ในการอบรมครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้ว่าได้กล่าวเปิดกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนวัฒนครประจำปีการศึกษา 2553 ต่อไปขอกราบเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูนักเรียนตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นประธาน ในพิธีเปิดงานโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนพัฒนาครในวันนี้ นะครับในประการแรกก็ขอชื่นชม นะครับคณะครูบุคลากรของโรงเรียนนะครับที่ได้จัดทำโครงการ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนพัฒนาครในวันนี้ นะครับซึ่งจากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการ จัดทำโครงการ ทำให้ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการในครั้งนี้ ต้องเรียนว่าปัจจุบันนั้น ปัญหาเด็กเยาวชน นะครับต้องฟังเพื่อนมากกว่าครูหรือพ่อแม่ นะครับซึ่งบางทีเป็นการสร้างปัญหาให้กับสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดการไม่สนใจการเรียน นะครับการกินสุกก่อนหามการชู้สาวกัน นะครับรวมถึงปัญหาต่างๆอีกมากมาย นะครับก็อยากฝากให้น้องๆนักเรียนนั้นได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้หันมาพัฒนาร่างกาย ตั้งใจเรียนเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ศิษย์ที่ดีของคุณครู นะครับเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และขอให้กระทำแต่ความดีเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่จะทรงครองราชย์ครบปีที่ 60 มหามงคลราชาภิเษกนะครับที่จะเวียนมาถึงนะครับที่เวียนมาถึงแล้วนะเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2553 นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนพัฒนาครณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า แม้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็พยาย พัฒนาตนให้เป็นเช่นนั้น พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ การพัฒนาตนเองและยกระดับตนเองให้สูงขึ้นนั้น นับเป็นภาระอันหนักมากในชีวิต ลำพังสติปัญญาของพวกข้าพเจ้าซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ ย่อมยากเหลือเกินที่จะพัฒนาตนให้ประสบความสำเร็จในระดับสูงได้ จึงต้องอาศัยความเมตตาจากพระอาจารย์และครูอาจารย์ช่วยแนะนำพร่ำสอนอีกส่วนหนึ่ง และนับว่าเป็นส่วนสำคัญมากทีเดียว พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจถึงความรักความห่วงใยและความปรารถนาของคณะครูอาจารย์ด้วยดีเสมอมา เมื่อทราบว่าคณะครูอาจารย์มีความ
ทั้งหลายว่าตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าแต่พระอาจารย์
ข้าแต่พระอาจารย์
เอาพนมมือด้วยลูก
และครูอาจารย์ที่เคารพ
และครูอาจารย์ที่เคารพ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายและใจ
ขอมอบกายและใจ
เป็นศิษย์ที่ดี
เป็นศิษย์ที่ดี
ของพระอาจารย์และครูอาจารย์
ของพระอาจารย์และครูอาจารย์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
เชื่อฟังคำสอน
เชื่อฟังคำสอน
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยสัจจะวาจานี้
ด้วยสัจจวาจานี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เมื่อกี้เราฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์แล้ว นะครับฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์แล้ว แต่วันนี้เราก็เหมือนอะไรครับ แต่ก็ว่าลูกไก่ในกำมือ
มันดีตรงไหนเหมือนบิณฑบาตเนี่ย
แม่เขาบอกว่าตามพระเทศน์เขาบอกว่าคนไหนนั่งพิงเสาจะเกิดเป็นขี้เกียจนะครับ รู้ไหมว่าเราคือคนเกิดมาต้องตายเนี่ย รู้ไหมว่าเราเกิดมาต้องตายครับ รู้วันตายเองไหม
ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม กราบ